สวัสดีค่ะ พบกับหมอนิวแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราไปเตรียมตัวผิวหน้าเล่นสงกรานต์กันแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาเตรียมตัวเล่นสงกรานต์ยังไง ไม่ให้หน้าพังกันค่ะ อันดับแรกนะคะ หมอฝากพกครีมกันแดดชนิดพกพาอันเล็กๆนะคะ เป็นแบบ water resistant เพราะยังไงก็ต้องโดนน้ำสาดอยู่แล้ว เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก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 ไปเลยค่ะ ทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ในระหว่างที่เล่นน้ำเนี่ย เล่นแป้งได้ไหม แป้งผสมสีเลี่ยงไปเลยค่ะ ใครจะป้ายหน้านี่หันหนีเลยนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเอาสีอะไรมาผสมนะคะ อาจจะทิ้งสิ่งสกปรกตกค้างก่อให้เกิดสิวอุดตันได้ ดินสอพอง ดินสอพองถ้าได้มาตรฐานเล่นได้ค่ะ ดินสอพองที่ได้มาตรฐานผลิตมาจากดินมานะคะ อันนี้ไปหาข้อมูลมาโดยเฉพาะ แต่เราไม่รู้ว่าที่เขามาป้ายเราผลิตมาจากอะไรนะคะ ดินสอพองเนี่ยในการสุ่มตรวจทุกๆปีมักจะพบเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็รีบล้างค่ะ ข้อสอง ในระหว่างเล่นนะคะ พักล้างหน้าเป็นระยะระยะค่ะ หาซื้อน้ำสะอาดสักขวดนึง ค่อยๆคอยล้างหน้านะคะ แต่ถ้าใครไม่มีโอกาสได้ล้างหน้าจริงๆ รอให้ถึงบ้าน ล้างหน้าอาบน้ำด้วยน้ำเย็น เพื่อให้ไอระเหยความร้อนออกจากร่างกายนะคะ เป็นไปได้หาสำลีเนาะ ชุบน้ำเย็นแปะไว้ทั่วๆหน้า หรือว่าจะแปะทั่วร่างกายก็ได้ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ข้อสาม หลังจากที่เราสูญเสียน้ำของผิวหน้าและร่างกายออกไป เราก็ต้องชดเชยน้ำให้กับเขานะคะ การชดเชยน้ำที่ง่ายที่สุดคือการดื่มน้ำ ดื่มให้มากๆ มากกว่าเดิมแบบ เอ็กซ์ตร้า มากกว่าปกติ หรือว่าใครจะทาซีรั่ม ทามอยเจอไรเซอร์ช่วยด้วยก็ได้ เอาเป็นแบบ pure อะโลเวล่าเลยนะคะ เป็นแบบว่านหางจระเข้เลย หรือมาร์กหน้า มาร์กหน้าก็ไม่ต้องไปหาที่ไหน เอาแตงกวาที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ มาหั่นขวางแปะไว้ทั่วๆหน้า ทำสัก สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อชดเชยน้ำค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ หมอขอให้งดครีมผลิตภัณฑ์กลุ่ม whitening หรือผลัดเซลล์ผิว พวก เอช เอ บี เอช เอ โกจิ เรตินอล วิตามินซี อะไรก็แล้วแต่ที่ทาบนหน้ารู้สึกแสบอะค่ะ งดไปก่อน สครับผิวก็ไม่ได้นะคะ โฟมที่มีเม็ดบีดก็งดไป รอให้ผิวแข็งแรงสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่อยมาเริ่มใช้กันค่ะ วันนี้หมอฝากไว้นะคะ เล่นสงกรานต์กันให้สนุก หน้าไม่พังด้วยเนาะ กันแดด ล้างน้ำเย็น ดื่มน้ำเยอะๆ ทามอยเจอไรเซอร์ และงดผลัดเซลล์ผิวไปก่อนค่ะ เล่นสงกรานต์กันให้สนุกนะคะ อย่าลืมแชร์ความสวยให้เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ